สวัสดีครับทุกคน ในที่สุดตัวอย่างของซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdoms: The Hedge Knight ก็ถูกปล่อยออกมาให้เราได้ชมกันแล้วครับ ในตัวอย่างนี้มีจุดที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยครับทำเอาผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ อยากให้รีบ Premier ในวัน 2 วันนี้เลย ไม่ต้องรอถึง 18 มกราคมปี 2026 แล้วครับ มันช้าเกินไปอยากดูมาก สำหรับคลิปแกะตัวอย่างคลิปนี้ ผมจะอ้างอิงข้อมูลจากหนังสือ A Knight of the Seven Kingdoms: The Hedge Knight หนังสือ The World of Ice and Fire และเว็บไซต์ A Wiki of Ice and Fire ดังนั้นบางหัวข้อในคลิปนี้จึงอาจจะมีการสปอย เปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdoms: The Hedge Knight หากผู้ชมท่านไหนไม่อยากรู้ก่อน ก็สามารถกดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่ามีสปอย สปอยแบบเน้นๆเลยครับ ก่อนจะไปดูกันผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่อง YouTube Page Facebook และก็ช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ขายของกันเสร็จแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 กลิ่นอายและความรู้สึกที่ต่างไปจาก House of the Dragon และ Game of Thrones ตัวอย่างอย่างเป็นทางการของ A Knight of the Seven Kingdom ได้นำเสนอความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอย่างมากจากซีรีส์รุ่นพี่อย่าง Game of Thrones และก็ House of the Dragon อย่างชัดเจนเลยครับ ในขณะที่ Game of Thrones และ House of the Dragon มุ่งเน้นไปที่การชิงอำนาจทางการเมือง การทรยศในราชวงศ์และก็สงครามใหญ่ๆ ซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้กลับให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลาย และเป็นการผจญภัยแบบส่วนตัวมากกว่าเหมือนเป็นซีรีส์ชีวประวัติอะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะเรื่องราวมันถูกขับเคลื่อนโดยอัศวินพเนจรผู้ต่ำต้อยที่มีชื่อว่าเซอร์ดันแคนเดอะทอหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าดัง ผู้ซึ่งมีความคิดแบบอัศวินในอุดมคติที่จะต้องปกป้องผู้บริสุทธิ์และผู้ที่อ่อนแอกว่า ซีรีส์นี้จึงเป็นการเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของชาวบ้าน ที่พยายามจะแสวงหาเกียรติยศและศักดิ์ศรี ซึ่งต่างจากการเล่าเรื่องของชนชั้นสูง ราชวงศ์ที่เป็นแกนหลักใน House of the Dragon และก็ Game of Thrones อย่างสิ้นเชิง ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูตัวอย่างน่าจะรู้สึกสบายๆกับตัวอย่างนี้ครับ เพราะด้วยภาพที่สวยงาม เสียงประกอบที่ฟังสบายๆ ไม่น่ามีใครต้องมาคิ้วขมวดกับตัวอย่างนี้แน่นอน ข้อ 2 เรื่องราวที่ตรงกับหนังสือ A Knight of the Seven Kingdom ในตัวอย่างของ A Knight of the Seven Kingdom มีหลายฉากมากครับ ที่ผมคิดว่าทำออกมาได้ตรงกับในหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ดังฝังเซอร์อาร์แลนในตอนต้นของตัวอย่างที่ทำให้รู้สึกเสียใจไปกับตัวละครเซอร์อาร์แลนก็เปรียบดังพ่อของดัง ซึ่งการเสียบุคคลที่สำคัญขนาดนั้นไปก็คงเป็นอะไรที่น่าหดหู่และเศร้าใจมาก ฉากต่อมาคือฉากดังกับสมบัติที่เซอร์อาแลนทิ้งไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะ ดาบ โล่ และม้าทั้ง 3 ตัว อย่างเจ้าทันเดอร์ ม้าศึกตัวใหญ่และแข็งแรง เจ้าเชสนัทม้าสำหรับขี่เดินทางประจำของเซอร์อาแลน และเจ้าสวิตฟุตม้าที่เอาไว้สำหรับบรรทุกสัมภาระของทั้งเซอร์อาแลนและดัง ฉากต่อมาคือฉากในคอกเลี้ยงม้า ณ เรือนพักแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ดังและเอกได้เจอกันณที่นี้ครับ ฉากต่อไปก็คือฉากรอบกองไฟของดังและเอกที่ topic การพูดคุยก็เหมือนการมานั่งปลดทุกข์กันนะครับทุกคน และก็เป็นการมาทำความรู้จักกันระหว่างอัศวินตัวสูงกับเจ้าเด็กหัวไข่ ฉากต่อมาคือฉากที่ดังเจอกับเจ้าชายแอเรียน ซึ่งตอนแรกเจ้าชายแอเรียนนึกว่าดังเป็นคนเลี้ยงม้าซะด้วยซ้ำครับ ฉากต่อไปคือฉากที่ดังได้พบกับแทนเซล อันนี้ค่อนข้างดีเกินคาดครับสำหรับคณะหุ่นเชิด ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นแค่หุ่นกระบอกตัวเล็กๆ แต่นี่เล่นใหญ่มาก เป็นมังกรที่พ่นไฟได้ ตัวขนาดใหญ่พอๆกับมังกรของทาร์แกเรียนยุคก่อนเลยครับ ฉากต่อมาคือฉากที่ดังคุยกับผู้ดูแลการแข่งขัน งานประลองยุทธที่แอชฟอร์ดอย่างพลัมเมอร์ ฉากต่อมาคือการฝึกของเซอร์สเตฟานฟอสโซเวย์กับเรมันฟอสโซเวย์ที่ตัวของเรมันเนี่ยถึงขั้นต้องลงไปกองกับพื้นเลยครับ ฉากต่อมาคือฉากงานประลองยุทธที่แอชฟอร์ดที่แสดงให้เราเห็นการแทงทวนอันแสนดุเดือดเลือดพล่านที่สุด ฉากต่อมาคือฉากที่มาของสัญลักษณ์ประจำตัวของดังครับ ซึ่งเป็นรูปดาวตกสีเขียวบนท้องฟ้ายามพระอาทิตย์ตกเหนือต้นเอม เราก็จะเห็นดังและก็เอกมองดูดาวตกนี้อยู่ด้วยกันครับ สุดท้ายคือฉากการพิจารณาคดีทั้ง 7 ในช่วงท้ายของตัวอย่าง ที่แสดงให้เราเห็นการต่อสู้ตะลุมบอลของดังกับเจ้าชายเอเรียน และเจ้าชายเบเลอร์กับเจ้าชายเมคาฉากทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา ล้วนแล้วตรงกับในหัวที่ผมคิดไว้ตอนอ่านนิยาย 90% เลยครับ ที่เหลือก็คงต้องมารอดูบทพูดของตัวละครและก็องค์ประกอบอื่นๆ ว่าจะเป็นยังไง ผมคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากครับ ว่ามันจะสนุกและจะซื่อตรงต่อต้นฉบับของจอร์จอาร์อาร์มาตินมากๆเลยทีเดียว ในข้อนี้ผมอยากจะเพิ่มข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมเล็กน้อยครับ เรื่องราวของซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdom อ้างอิงจากนวนิยายเรื่องสั้น Tale of Dunk and Egg ของจอร์จอาร์อาร์มาติน ซึ่งนวนิยายเรื่องสั้นชุด Tale of Dunk and Egg เนี่ยถูกรวมเข้าไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า A Knight of the Seven Kingdom โดยเฉพาะซีรีส์ซีซั่นนี้จะเป็นเรื่องแรกก็คือ The Hedge Knight เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นประมาณ 90 ปีก่อน Game of Thrones แต่ ในตัวอย่างจะตีเป็น100 ปีเลยครับ และก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณ 1 ศตวรรษ หลังสงครามศึกการร่ายรำแห่งมังกรใน House of the Dragon ซีรีส์จะเปิดฉากขึ้นในยุคที่ราชวงศ์ทาร์แกเรียนยังปกครองเวสเทอรอสอยู่ โดยเนื้อหาจะเริ่มต้นจากการเดินทางของดังเพื่อเข้าร่วมการประลองยุทธครั้งใหญ่ณทุ่งแอชฟอร์ด หลังจากการเสียชีวิตของเซอร์อาร์แลนแห่งเพนิทรี อัศวินพเนจรผู้ที่เขาเคยรับใช้ การประลองในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการประจนภัยครั้งสำคัญ ที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างอัศวินพเนจรกับชนชั้นสูงและราชวงศ์ผู้ปกครองเวสเทอรอส พูดง่ายๆก็คือ ซีรีส์เรื่องนี้อยู่ตรงกลางระหว่าง House of the Dragon กับ Game of Thrones ครับ ข้อ 3 เหล่าตัวละครสำคัญในตัวอย่างของ A Knight of the Seven Kingdom ตัวอย่างนี้ได้เปิดเผยให้เราเห็นตัวละครที่มีบทบาทในซีรีส์ A Knight of the Seven Kingdom หลายตัวละครมากครับ มีทั้งออกมาแบบแวบๆแค่เฟรมเดียว หรือออกมาแบบมืดๆให้ดูน่าสงสัย และก็ตัวละครหลักที่เผยให้เราเห็นเต็มๆตลอดตัวอย่าง ในหัวข้อนี้ผมแกะมาให้ทุกคนหมดแล้วครับ ว่ามีใครบ้างมาดูกันครับ คนที่ 1 เซอร์ดันแคนเดอะทอหรือที่รู้จักกันในชื่อดัง ตัวเอกของเรื่องราว เขาเป็นอัศวินพเนจรร่างยักษ์ผู้มาจากชนชั้นต่ำอย่างแท้จริง ดังเป็นชายที่ซื่อสัตย์ถ่อมตนและยึดมั่นในอุดมคติของความเป็นอัศวินอย่างแข็งขัน แม้ว่าเขาจะขาดความรู้และความมั่นใจในตัวเอง แต่ความกล้าหาญและเกียรติยศของเขาจะนำพาเขาไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องในที่สุด คนที่ 2 เอกอนทาแกเรียน หรือที่รู้จักกันในชื่อเอก เด็กชายหัวโล้นผู้ฉลาดหลักแหลม และเป็นอัศวินฝึกหัดของดัง ความจริงแล้วเขาคือเจ้าชายเอกอนทาแกเรียน บุตรชายคนสุดท้องของเจ้าชายเมค่าทาแกเรียน ซึ่งปลอมตัวมาเพื่อเรียนรู้โลกนอกกำแพงวัง คนที่ 3 เซอร์อาร์แลนแห่งเพนทรี อัศวินพเนจรผู้เป็นดังพ่อของดัง เขาได้ฝึกฝนดังในฐานะลูกศิษย์มาตั้งแต่เด็ก และเป็นผู้แต่งตั้งดังเป็นอัศวินก่อนที่เขาจะเสียชีวิตลงด้วยอาการป่วย คนที่ 4 เจ้าชายเอเรียนทาแกเรียน บุตรชายคนรองของเจ้าชายเมค่า และเป็นพี่ชายของเอก เขาเป็นบุคคลที่มีความหยิ่งยโส เหี้ยมโหด และมักจะใช้ความรุนแรง โดยขาดเหตุผล ในซีรีส์ทรงผมของเขาเท่มากครับทุกคน ชุดเกราะก็เท่มากเช่นกัน แต่มันจะออกไปทางแบบเบียวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเป็นมังกร เขาก็จะเบียวมังกรสักหน่อย คนที่ 5 เจ้าชายเมค่าทาแกเรียน เป็นบุตรคนที่ 4 ของพระราชาเดรอนที่ 2 และเป็นพ่อของเอกของเอเรียนและเดรอน เขาเป็นเจ้าชายผู้เคร่งครัดและจริงจังในหน้าที่ แต่ความเด็ดขาดของเขาถูกบดบังด้วยความอับอายของบุตรชายผู้โหดเหี้ยม คนที่ 6 เจ้าชายเบเลอร์ทาแกเรียน หรือเบเลอร์จอมหักทวน เขาเป็นบุตรชายคนโตของพระราชาเดรอนที่ 2 และเป็นรัชทายาทลำดับที่ 1 ของบัลลังก์เหล็ก เขาเป็นอัศวินที่มีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญและความยุติธรรมอย่างสูง และเขาก็ยังเป็นที่เคารพรักของผู้คนและราชวงศ์เป็นอย่างมาก คนที่ 7 เจ้าชายวาลาทาแกเรียน เขาเป็นบุตรชายคนโตของเจ้าชายเบเลอร์จอมหักทวน ซึ่งเป็นรัชทายาทลำดับที่ 1 ของบัลลังก์เหล็กในช่วงเหตุการณ์ The Hedge Knight ดังนั้นเจ้าชายวาลาจึงเป็นรัชทายาทลำดับที่ 2 ของบัลลังก์เหล็กในช่วงเวลานั้น และได้รับการคาดหวังให้เป็นพระราชาในอนาคต คนที่ 8 สาวนักเชิดหุ่นแทนเซล เป็นสาวนักเชิดหุ่นพเนจรที่เดินทางมาจากดอน เธอเดินทางมายังทุ่งแอชวอร์ดเพื่อสร้างความบันเทิงในงานประลอง คนที่ 9 ไลโอเนลบาราเทียน หรือพายุหัวเราะ เป็นลอร์ดแห่งสตรอมเอนและเป็นอัศวินที่เก่งกาจและทรงพลัง ในซีรีส์เนี่ยทำตัวละครนี้ออกมาได้ยอดเยี่ยมมากครับ ทั้งการแต่งตัวและ character เป็นจอมเฮฮาสมกับพายุหัวเราะมากๆ และเหนือสิ่งอื่นใดชุดเกราะโคตรสวย คนที่ 10 และคนที่ 11 เซอร์ฮัมเฟรย์ฮาร์ดิงและเซอร์ฮัมเฟรย์บิสบูรีทั้งสองเป็นอัศวินที่มาเข้าร่วมในการประลองที่ทุ่งแอชฟอร์ดและเป็นหนึ่งในอัศวินที่จะเข้าร่วมการพิจารณาคดีทั้ง 7 คนที่ 12 และคนที่ 13 เซอร์สเตฟอนฟอสเซลเวย์กับเรมันฟอสเซลเวย์ทั้งสองเป็นญาติกันและมาจากตระกูลฟอสเซลเวย์เหมือนกัน ทั้งคู่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการประลองและการพิจารณาคดีทั้ง 7 ด้วยเช่นกัน และคนสุดท้ายคนที่ 14 พลัมเมอร์ ผู้ดูแลการแข่งขันการประลองยุทธที่ทุ่งแอชฟอร์ดสำหรับตัวละครที่โผล่มาในตัวอย่างของ A Knight of the Seven Kingdom ก็มีประมาณนี้ครับที่ผมดูทัน ถ้าเพื่อนๆผู้ชมมีเห็นใครเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ข้อที่ 4 การพิจารณาคดีทั้ง 7 อันดุเดือด ในตัวอย่างได้ปูทางไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของนิยาย The Hedge Knight คือการพิจารณาคดีทั้ง 7 อันเป็นที่มาของฉากการต่อสู้อันดุเดือดในทุ่งประลองที่ปรากฏในตัวอย่าง การประลองนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการตัดสินคดีด้วยการต่อสู้แบบ 7 ต่อ 7 ตามกฎหมายเก่าแก่ของเวสเทอรอส โดยดังถูกบังคับให้เข้าร่วมในฐานะผู้ถูกกล่าวหา หลังจากที่เขาเข้าไปทำร้ายเจ้าชายเอเรียนทาแกเรียน เพื่อปกป้องคนบริสุทธิ์ การประลองครั้งนี้เป็นการทดสอบเกียรติยศและความกล้าหาญของเขาอย่างถึงที่สุดเลยครับ อีกอย่างที่แสดงให้เราเห็นในตัวอย่างก็คือการปะทะกันอย่างรุนแรงและดุเดือดของดังกับเจ้าชายเอเรียน และเจ้าชายเบเลอร์กับเจ้าชายเมคาถามว่ารู้ได้ไงเหรอครับว่าเป็นเจ้าชายเบเลอร์กับเจ้าชายเมคากำลังต่อสู้กัน สังเกตจากชุดเกราะของเจ้าชายวาลาที่เจ้าชายเบเลอร์นั้นใส่อยู่ครับ มันจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมาก ซึ่งคู่นี้ผมฟันธงเลยว่าเป็นเจ้าชายเบเลอร์กับเจ้าชายเมค่าแน่นอน อีกฉากที่ตัวอย่างให้เราได้เห็นก็คืออัศวินฝ่ายของดังทั้ง 7 คน ซึ่งถ้าถามว่ามีใครบ้าง ผมแกะมาให้แล้วครับ อัศวินฝ่ายของดังทั้ง 7 คนประกอบไปด้วยเซอร์ฮัมเฟรย์ฮาร์ดิงและเซอร์ฮัมเฟรย์บิสบิรีสองพี่น้องที่เกี่ยวดองกันผ่านการแต่งงาน ซึ่งต้องการแก้แค้นเจ้าชายแอเรียน โดยทั้งสองคนถูกเรมันฟอสเซเวย์เป็นคนเชื้อเชิญมา ต่อมาคือเซอร์ไลโอเนลบาราเทียน และเซอร์โรบินไลส์ลิง อัศวินทั้งคู่เข้าร่วมการพิจารณาคดี เพราะกระหายความรุ่งโรจน์เนื่องจากการพิจารณาคดีทั้ง 7 ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกในรอบศตวรรษ และเป็นครั้งที่ 2 ที่ถูกจดบันทึกไว้ ถามว่าครั้งแรกที่ถูกจดบันทึกคือของใครเนี่ยล่ะครับ เป็นของเจ้าชายเมกอร์ครับ ทั้งสองคนถูกเอกโน้มน้าวให้เข้าร่วมฝ่ายของดัง อีกคนคือเซอร์เรมันฟอสเซเวย์ผู้ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวิน ตัวเขาเข้าร่วมเนื่องจากต้องรับหน้าที่แทนญาติผู้สับปรับของเขา และคนสุดท้ายเจ้าชายเบเลอร์ทาแกเรียน ที่ประกาศต่อสู้ให้ฝ่ายของดัง เนื่องจากชื่นชมในความเป็นอัศวินที่แท้จริงของดังนั่นเอง เราต้องมารอดูกันครับว่าฉากการพิจารณาคดีทั้ง 7 จะทำออกมาได้ดีและน่าตื่นเต้นมากแค่ไหน ข้อ 5 ความสัมพันธ์ของดังและเอก แน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ของดังและเอกคือหัวใจและแก่นแท้ของซีรีส์นี้ โดยในตัวอย่างก็ตอกย้ำถึงเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีสำหรับเอกเขาเป็นเด็กน้อยผู้ชาญฉลาด หัวรั้น ช่างพูด ช่างเจรจา ส่วนดังก็ออกแนวคนซื่อ ซื่อตรง ซื่อเกินไปจนเกือบจะเรียกได้ว่าทึ่ม แต่ก็ยังเป็นคนที่น่าพึ่งพาได้ในเวลาเดียวกัน ในตัวอย่างทั้งคู่เจอกันในคอกม้าของเรือนพักแรมระหว่างเดินทางไปยังแอชฟอร์ด เอกขอให้ดังพาไปด้วยแลกกับการที่เขาจะยอมรับใช้ดัง ซึ่งมันก็เหมือนจะได้ผล เพราะต่อมาทั้งคู่ก็อยู่ที่แอชฟอร์ดด้วยกัน จริงๆ เอกไปเองครับ ดังไม่พาไป ทั้งคู่ได้เผชิญปัญหาเดียวกันและช่วยเหลือกันและกัน ในตัวอย่างผมชอบบทสนทนาระหว่างดังและเอกมากครับ เสียงเจ้ยแจ้วของเจ้าไข่กับเสียงทุ้มๆของอัศวินตัวโย่ง ไอ้มุกที่จะตามล่าเอกด้วยหมา ถ้าเขาขโมยม้าไป แล้วก็เสียงเห่าโฮ่ง ผมฮาเลยครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนพี่น้องกำลังทะเลาะกันมากครับ ผมหวังจริงๆนะครับ ว่าในซีรีส์จะมีอะไรแบบนี้มาให้เราดูเยอะๆ เพราะว่าในนิยายก็มีหลายบทสนทนานะครับ ที่อ่านแล้วมันก็ดูจะเป็นมุกตลกขำๆพอยิ้มได้ จริงๆทำมาเยอะๆก็ดีครับ เอาให้มันกลายเป็นซีรีส์อารมณ์ดีไปเลย จะได้ไม่ต้องเครียด เพราะว่าในช่วงกลางปี 2026 ก็อาจจะมีเรื่องที่เครียดกว่าให้เราดู ประเด็นทั้งหมดในตัวอย่างของ A Knight of the Seven Kingdom The Hedge Knight ที่ผมวิเคราะห์ได้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน เพื่อนๆผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับ และก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ